การแสดงสิ่งที่ซ่อนไว้ ในหัวข้อนี้จะกล่าวถึงการแสดง Object ทั้งหมดที่ซ่อนไว้ และการแสดง Object บางส่วนที่ซ่อนไว้ การแสดง Object ทั้งหมดที่ซ่อนไว้ เช่น ในแบบร่างนี้เรามีลูกบาศก์หนึ่งลูก แล้วเราต้องการจะทราบว่ามี Object อะไรบ้างที่ใช้ในการสร้างลูกบาศก์นี้ เราสามารถทำได้โดยไปที่เมนูแสดงผล เลือกคำสั่ง แสดงสิ่งที่ซ่อนไว้ทั้งหมด จะเห็นว่า Object ที่ซ่อนไว้ทั้งหมดจะแสดงในแบบร่าง และ Object ทั้งหมดที่แสดงจะเป็นสีชมพู ซึ่งแสดงว่าเราได้เลือก Object ทั้งหมดนี้ไว้ ถ้าเราคลิกที่ว่างหนึ่งครั้ง ก็จะยกเลิกการเลือก Object ทั้งหมดค่ะ ถ้าเราต้องการที่จะซ่อน Object ทั้งหมดไว้เหมือนเดิม ให้ไปที่เมนูแก้ไข เลือกคำสั่ง ยกเลิกการแสดง Object ก็จะเห็นว่า Object ถูกซ่อนไว้เหมือนเดิมค่ะ การแสดง Object บางส่วนที่ซ่อนไว้ ในแบบร่างนี้มีรูปครึ่งวงกลม ถ้าเราต้องการจะปรับขนาดของรูปครึ่งวงกลม พร้อมทั้งแสดงวงกลมด้วย เราต้องแสดงจุดที่ใช้ปรับขนาดของรูปครึ่งวงกลม และแสดงวงกลม เราสามารถทำได้โดยไปที่เมนูแสดงผล เลือกคำสั่ง แสดงสิ่งที่ซ่อนไว้ทั้งหมด จากนั้นให้ไปคลิกที่จุด B และเส้นรอบวงของวงกลม เพื่อยกเลิกการเลือกจุด B และเส้นรอบวงของวงกลม แล้วเราซ่อน Object อื่น ๆ ที่เหลือนะคะ โดยไปที่เมนูแสดงผล เลือกคำสั่งซ่อน Object ก็จะเห็นว่ามีจุด B และวงกลมแสดงในแบบร่าง และตอนนี้เราสามารถปรับขนาดของรูปครึ่งวงกลมได้โดยการลากจุด B ค่ะ